ก็จะมาทำพิซซ่าเตาถ่านกันนะคะค่ะส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวจากที่ไร่เราเองนะคะ แล้วก็ผสมผงผักต่างๆ ก็จะมีดอกดาวเรือง แป้งมันม่วง แล้วก็จิงจูฉ่ายแล้วก็จะมีดอกอัญชันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างมือหนูค่อยๆเรียง
แล้วก็จะมีพวกผักต่างๆที่อยู่ในไร่เลย
ให้มัน กระจายไป
นะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแป้งอะค่ะ
ร้อน
มาคลึงให้มันเป็นรูปวงกลมแบบนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแต่งหน้าพิซซ่าตามที่ใจเราชอบเลยนะคะ
อืม
ส่วนผสมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ
เอาอันนี้ไม่ต้องโรยแล้วค่ะโรยอันนี้ค่ะหนูก็จับตรงที่มันอยู่ตรงกลาง
เราก็สามารถมาทำเป็นกิจกรรมของครอบครัวได้
อืม
ค่ะ สามารถจองมาได้เลย หรือว่าจะทำจองให้เด็กๆทำเป็นเพื่อนๆกันมาทำก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ฮะคือสัมพอฮะ ก็เดินสัมพอ
ไม่มี
วันพอ
ไม่มีต๊อกไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
อันนี้จะเป็นหมูแล้วก็อันนี้จะเป็นไก่นะคะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ เอาอันนี้ไหม
จะมีผักจิงจูฉ่ายทาราก้อน แล้วก็โหระพา แล้วก็เคลค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือทารากอน อันนี้คือทารากอน Put on some maybe ฮะ โอเค Put on some bread can you do it yourself Put on some bread
ชอบกินผักไหมคะ
ชอบไหมคะพี่ชายชอบกินผักไหมคะ ว้าวช่วยกันเลย
ใส่หัวไปหมดเลยนะ
เก่งมาก ของหนูจะได้ลงเข้าเตาแล้วนะมันมีทามั้งนะ
เราอยากใส่อันไหนเราก็สามารถใส่ได้หมดเลยค่ะ วันนี้เราก็จะได้ชิมฝีมือของตัวเองด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่ชาต้องสปริงเกอร์
เอาเพิ่มอีกได้นะคะ
ลอด โอ้โห
ชอบไหมคะ
ชอบเลยแต่มันจะยืดมากเลย เอาอีก
อะไร
อันนี้เป็นชีสค่ะ
โอเค ดาว มือ
เออชี
โอเคหมดสิ ใส่อันนี้หน้า
ให้แม่ใส่แบบนี้
ใช่ค่ะแต่มาม่าขอใส่เนื้อสัตว์ด้วยนะคะ
ให้มันใส่ชีสได้ไหม
ใส่ได้ค่ะเดี๋ยวหนูมาช่วยมาม่าใส่ชีสได้ไหมคะ หนูช่วยใส่ชีสให้มามีได้ไหมคะ
เอาอะไรดีคะนี่ค่ะ
ขอชีสค่ะ
เดี๋ยวพี่ยกอันนี้ให้ค่ะวางเลยค่ะ
มาใส่ชีสให้มามี <laughs> Why so little?
เธอแบบนี้เลย
Yeah.
ว้าว it's yummy.
ดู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 
มันมี forget อะไร มันมี forget to put some veggie ใส่ลงไปหน่อย
ตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จแต่งหน้าพิซซ่าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเอาไปอบในเตาถ่านค่ะ
อืมฮึอืม นั่นอืม
ค่ะตอนนี้เราก็แต่งหน้าพิซซ่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปใส่อบในเตาถ่านค่ะเชิญทางนี้เลยนะคะ ทางนี้เลยค่ะ
พี่ชอบอยู่ห่างหน่อยลูกห่างหน่อยลูกเตาร้อน
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวพี่หย่อนให้
เราหลบหน่อย
ว้าว อยู่ในเตา เดี๋ยวต้องรอกี่นาทีนะ อันนี้หนูเดิน
ค่ะหลังจากเอาใส่ในเตาแล้วนะคะ เราจะอบประมาณ 5-6 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถเอาขึ้นมารับประทานได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับครอบครัวไหนนะคะ ที่อยากให้เด็กๆมีประสบการณ์ในการทำอาหารหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทำผ้ามัดย้อมทำไข่เค็มทำพิซซ่า หรือว่าจะเป็นคุกกี้นะคะ จะทำให้เด็กๆได้มีความรู้ยิ่งมากขึ้น ก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook ไร่รื่นรมย์หรือว่าเป็น LINE แอดของไร่รื่นรมย์นะคะ ค่ะ
อ่าไป
อ่ะทองหยิบให้หน่อยพี่ชาคะ
อ้าว ซ่ามาแล้ว
พิซซ่าหนูมาแล้วค่ะ
ดูยัง
ปิดแล้วค่ะ
ค่อยกินหน้านี้ไปก่อนนะ
ปิดแล้วได้แล้วนี่ไงหนูต้องบีบนิดนึงก่อน
น่ากินมาก
โอ้พิซซ่าหนูน่ากินจังเลย
กินแล้วสิ
หนูทอดออกจากคอ